แช่ธรรมดาธรรมดาแล้วอะไรในธรรมดาอันตรายนะเดี๋ยวมันก็จะนําไปสู่การุงการแส่แบบนั้นแบบนี้เป็นเหตเป็นเพศเป็นภัยกับมโนวิญญาณกับสภาวะจิตกับสภาวะอารมณ์ทั้งหลายอะไรอะไรก็ถอยจากตัวถอยตัวไมถอยพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง จะเบาบ้างจะปานกลางบ้าง <suggestions, S 1> จะรุนแรงบ้างก็แล้วแต่มหาคุณาอ,อนุอนโลมปฏิโลมนะไม่มีข้อผูกมัดใดมหาคุณาไม่มีข้อผูกมัดในมหาคุณา อาตะบาดแรงก็เต็มท no ี no no ่หน่อยอะไรๆก็ถอยยตัวถอยตัวไปถอยกันแบบเกิีดเจ้าเพราะมันไปทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่หน่อยถ้าตบาทพานกลางก็ถอยยตัวถอยตัวไปถอยกันแบบพันกลางพอดีถ้าตบาทไม่เ็นมีก็ถอยยตัวถอยตัวไปถอยกันแบบเบาเบาเบาเนฮะดิลมดิลมไปด้วยกันมหาอุณนา ไม่มีข้อผูกพันใดไม่ใช่ว่าพยายามจะเต็มที่สะจนเหนีดเหนื่อยไม่ล้าไม่ดูพลักกาลังก็ไม่ใช่แบบเบาๆบ้างนะแบบปันกลางบ้างแบบเต็มที่บ้างถอยจตัวถอยตัวไม่ถอยเนี่ยได้ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าปล่อยธรรมดาๆนี่สภาพก็ไม่ออกเลยนะ การดับล้างกันไล่ร่องลอยล้างนี่มันไม่ไปไม่มาไม่ถึงไหนเลยถ้ามันเหนื่อยมากแล้วก็ปับโหลดลงมาลดลงมาแบบพอดีพอดีอะไรอะไรก็รอบทิศทางลูกถอยยู่ตัวถอยตรไม่ถอยรอกทิศทางเหมือนกันหมดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเนี้ย ก็จะดับล่างไปแบบพอดีพอดีไล่ล่องรอยล่างไปแบบพอดีพอดีหรือถ้ากำลังมันไม่พอีก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยกันแบบเบาๆนะแบบเบาๆก็ตามนั้นก็ยังมาหากรุณาอยู่ไม่ใช่ตรงธรรมดาก็แช่นรงธรรมดาอยู่อันนี้ ยังไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อโลกธาตุสองสวัน์เลยแล้วก็ยังอันตรายนะมันพร้อมที่จะปุมแต่งเป็นความรู้สึกหรือคิดกิตอารมณ์เว่าเป็นมโนกรรมมโนเวทได้มากมายธรรมดาไม่ดับล้างตัวธรรมดาจยากธรรมดาเดี๋ยวก็จะไม่ธรรมดาเป็นเหตุเป็นเพศเป็นภัยในมโนกรรมมโนเวณอยู่เนี่ย ดังนั้นไม่ยกเว้นนะจะธรรมดาไม่ธรรมดาจะนิ่งเมินนิ่งเฉยไม่เฉยไม่ต้องยกเว้นและอะไรก็จากถอยถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยพร้อมกันถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยพร้อมกันทุกงอย่างนอกเหนือทั้งนิ่งเมินนิ่งนอกเหนือทั้งเฉยไม่เฉยนอกเหนือทั้งธรรมดาไม่ธรรมดานอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ เยียน้อยก็ธรรมดากระดับล้างตัวธรรมดานั่นแหละนิ่งก็ไล่ลองลอยล้างตัวนิ่งเฉยก็ไล่ลองลอยล้างตัวเฉยไปไม่ใช่ปล่อยให้มันแช่นิ่งแช่นิ่งเฉยแช่เฉย,ยอันนี้ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแถมยังเป็นระบบของมโนกรรมที่ยังไม่ได้ชาระตัวมโนกรรมเองเนีย่ยเป็นจิตที่ยังไม่ได้ ชำระความเป็นจิตแค่ดอกเอาไว้ช่วงเทาวพักเอาไว้ช่วงคู่หยุดเอาไว้ช่วงเมี๋ยยบดดาวนะมันไม่ได้ชำระตุมรียงมันสลายตรงเรียงมิล่างตัวตรงมันเองะันั้นอะไรๆก็ถอยยกตัวถอยตรงไม่ถอยจะหมดเยี่ยมหมดยายจากมโนจิตมโนวิญญาณไปเองหมดเยี่ยมหมดยายจากมโนกรรมมโนเวนไปเองจนอกเหนือมโนกรรมนอกเหนือมโนเวนได้ก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้ามส,สิงสธรรรราตดแล้วนะก็ไม่ต่างอะไรกันก็นองเนะี่มันกันหมดนะันนั้นจะใกล้จะไกลจะไกลจะใกล,จใกล,จใกล้จะกว้างจะแคบจะแคบจ,จะกว้างกันอย่างไรจะมีความเหรีอจะไม่มีความเพรดจะมีที่สุดมีประมาณหรือไม่มีที่สุดไม่มีปรงมาณก็พร้อมกันไปกับมีโลดล้างไปด้วยถอยตัวถอยตรงไปถอยเพื่อ,อการทุกสิ่งทุกอ,อย่าง ลาสนายแห่งการดัดล้าไม่ได้กันนะไม่ใช่ชนิดบวกไม่ใช่ชนิดผัดสายไม่ใช่ชนิดกระทบกระทั่งเทียนไม่ใช่แบบผู้ดิชนชนตัวถอยสลายตัวถอยเองตัวถอยสลายตัวถอยเอง,ต,อต,อเองตัวถอยไม่เหลือมันก็ต้องตัวถอยเอง ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยตัวถอยไม่เหลือตัวถอยเองตัวถอยสลายตัวถอยเองตัวถอยสลายตัวถอยเองพร้อมันไปทุกสิ่งทุกอย่างันเดิมนะทำไมอย่างนั้นมันก็จะมีแต่อะไรกับอะไรอะไรกับจิตแล้วเอาจิตไปอะไรกับอะไรอะไรีงกว่า คบชาติทางจิตครอบชาติทงางวิญญาณครบชาติทางมโนสังขารการปรุงแต่งและการเกิดดับทางจิตนั่นเอง ดับบ้างปันกลาง,งบ้างนะแถวเบาบ้างดูแลบ,บ้างเต็มที่บ้างปันกลางบ,บ้างแถวเบาแถวเบาบ้างก็ถอยยกตัวถอยก็ไม่ถอย,อยนั่นเองปรับนโลมีลมไปตามสภาพของมหาพุญนาพื้นฐานห่งตะบะผานน้อยอะไรก็ตามนั้นไปนะจะดับล้างกั็เต็มที่หรือจะดับล้างกนแบบปันกลาง หรือจะดับล้างกันแบบพอดีพอดีหรือว่าจะดับล้างกันแบบแถวเบาก็ปรับไปตามสภาพของมหาคุณาของแต่ละมหาคุณากัแล้ว มันไม่มีพ่อผูกบัานใดในการจับล้างไร้นองรอยล้างเนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่การเขี่ยวเข็ดแล้วแต่มหากนณาววุปโลรนะ ขยันกันเต็มทีบ้างขยันกันปานกรลาบ้างขยันกันแบบพอดีพอดีบ้างขยันกันแบบแถวเบาบ้างกันแล้วแต่มหาบุณากระบอกนะวิริยะแห่งมหาบุณาไปเรื่อยเห็นนะทุกสิ่งอย่างโลกกันท่าสังสวันนี้หากยังมีกรรมเป็นเส้นเป็นกรรมเป็นกระเพรความกั้นในเนื้อหามหากุณา ย่อวนเวียนอยู่การตอกย้ำในจิตในวิญญาในตัวรู้ตัวเห็นยังวนเวียนตอกย้ำกับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆในรัปการยังวนเวียนอยู่การตอกย้ำความเป็นคนความหมายอะไรก็ตามทีในฐานะัที่เคยใช้จิตมาขององค์พุทธามหาบรรีในรูปในแบบต่างๆที่มานะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดสิภาวิจัยวิจาณอะไรก็ตามทีความเห็นต่างทิดต่างทั้งหมดทุงสิ้นดึงการมาเป็นพิบากิวนเวียนอยู่ในมโนจิตในมโนวิญญาณ มโนธาตุมโนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นทุกอย่างอโหสี่อโหสิอโหสี่โอ้โหสี่เหนือตัวนอกเลยนะอะไรอะไรก็ถอยจกตัวถอยตัวไม่ถอยไปได้กันนั่นแหละก็นอกเหนือตัวนอกเหนือไปเองไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยไปเอง